พันปีก่อน ในยุคที่อาณาจักรขอมรุ่งเรืองอำนาจสูงสุด ศาสนสถานอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ไม่ได้ถูกปกป้องด้วยกองทหาร หรือกำแพงหินเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกคุ้มครองด้วยอำนาจที่มองไม่เห็น อำนาจของคำสาปที่ถูกสลักลึกลงบนแผ่นหิน โดยทั่วไป ศิลาจารึกขอมมักจะแบ่งเนื้อหาเป็นสามส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือการสรรเสริญพระเกียรติของกษัตริย์ผู้สร้าง ส่วนที่สองคือการระบุถึงสิ่งที่ถวายให้ศาสนสถาน ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน ข้าวของ หรือแม้แต่ข้าทาส และส่วนสุดท้ายคือส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือคำสาปแช่งสำหรับผู้ที่คิดจะทำลายหรือขโมยสมบัติเหล่านี้ นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าปรัมปรา แต่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ คำสาปเหล่านี้มีเนื้อหาว่าอย่างไร และมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เราจะพาไปหาคำตอบกัน ผู้ใดทำลายล้างหรือเคลื่อนย้ายสิ่งที่ข้าพเจ้าได้สร้างถวายไว้ ขอให้มันและวงศ์ตระกูลจงฉิบหาย ขอให้มันไม่ได้ไปเกิดในสวรรค์ และต้องตกนรกอเวจี ตราบจนสิ้นกัป หากมันมีทรัพย์สิน ขอให้อสนีบาตฟ้าผ่าฟาดลงมาทำลาย หรือถูกโจรปล้นจนหมดสิ้น หากมันมีบุตรภรรยา ขอให้ถูกพยัคฆ์หรือกุมภีจระเข้คาบไปกินต่อหน้าต่อตา ขอให้มันอย่าได้พบเจอพระศรีอริยเมตไตรย อย่าได้หลุดพ้นจากวัฏสงสารเลย คำสาปที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นจากความคลั่งแค้นเพียงอย่างเดียว ในทางประวัติศาสตร์ มันคือเครื่องมือควบคุมสังคมที่แยบยลและทรงประสิทธิภาพที่สุด ในยุคที่ยังไม่มีระบบกฎหมายที่ครอบคลุม คำสาปเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนหวาดกลัวและไม่กล้าล่วงละเมิด เพื่อรับประกันว่าศาสนสถานซึ่งเป็นหัวใจของอาณาจักรจะคงอยู่ตลอดไป พันปีผ่านไป อาณาจักรขอมได้ล่มสลาย แต่ศิลาจารึกยังคงอยู่ แล้วพลังของคำสาปเล่าได้จางหายไปกับกาลเวลาหรือไม่ แม้ในทางวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ไม่ได้ แต่ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของโบราณสถานยังคงถูกเล่าขานในหมู่ชาวบ้านรอบพื้นที่ หลายครั้งที่เราได้ยินข่าวผู้ที่ลักลอบขุดสมบัติ หรือลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาด หรือมีอันเป็นไป ซึ่งอาจเป็นภาพสะท้อนความหวาดกลัวต่อคำสาปโบราณที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของเรา ท้ายที่สุดแล้ว คำสาปขอมโบราณอาจไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์เหนือธรรมชาติ แต่คือภูมิปัญญาของบรรพชนที่ส่งเสียงเตือนผ่านมานับพันปี ให้เราในฐานะคนรุ่นหลัง จงเคารพในประวัติศาสตร์และมรดกที่พวกเขาได้มอบไว้ให้ เพราะการทำลายอดีตก็ไม่ต่างอะไรกับการทำลายรากเหง้าของตนเอง ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วเจอกัน